BMW ประเดิมศักราชใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการนำเข้า อี วี น้องเล็ก BMW iX สอง มาเปิดตัวในเมืองไทยครั้งแรก ตัวนี้มีโควต้าจำกัดแค่ ห้าสิบ คันเท่านั้นครับ ตัว BMW iX สอง เนี่ยผลิตที่โรงงานเลเกนส์บวกประเทศเยอรมนีนำเข้าทั้งคันมานะครับ เสียภาษี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัว positioning ด้วย segment ของเขาเนี่ยถือเป็น อี วี น้องเล็กที่สุดที่ทำตลาดในไทยตอนนี้และเพราะว่าตัวพี่น้องกันอย่าง ไอ เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยยังไม่ได้นำเข้ามาทำตลาด แต่ก็นั่นแหละครับ กลายเป็นความลักลั่นกันอยู่นิดนึง คันนี้เป็นน้องเล็กสุดก็จริง แต่กลายเป็นว่าราคายังสูงกว่า BMW iX สาม ที่นำเข้ามาจากจีนนะครับ แน่นอนว่านำเข้า อี วี มาจากจีน ไม่เสียภาษีนำเข้าระหว่างกัน ซึ่ง iX สาม ตอนนี้ราคาเริ่มต้น สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ส่วนคันนี้นำเข้ามาจากเยอรมนี ภาษีนำเข้าเต็มๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ราคา สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกแพงกว่ากัน สี่แสน บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่นั่นแหละครับตัว iX สาม เนี่ยใช้มอเตอร์ตัวเดียวนะครับ แต่คันนี้นะ iX สอง xDrive สามสิบ M Sport ชื่อก็บอกว่า xDrive ครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ฉะนั้น อี วี ตัวนี้มอเตอร์ สอง ตัวขับหน้าขับหลัง กำลัง สามร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยเก้าสิบสี่ นิวตันเมตร ไหน ๆ ก็พูดถึงตัว Product แล้วนะครับ เรามาแตะแผนงาน อี วี ของ BMW เขาซะหน่อย เพราะว่าต้นปีที่ผ่านมามีข่าวสำคัญข่าวดังครับ BMW Group เอ จี ประเทศเยอรมนี ประกาศลงทุนในไทย หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ตั้งโรงงานประกอบแบตเตอรี่ แล้วก็เตรียมผลิต อี วี ที่จังหวัดระยองเนี่ยครับ ซึ่งตอนนี้ก็ลงเสาเข็มวางศิลาฤกษ์กันเรียบร้อย เปิดโรงงานประกอบแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ซึ่งไทยจะเป็นประเทศแรกในอาเซียนของ BMW ด้วยที่มีโรงงานประกอบแบตเตอรี่ ส่วนการประกอบ อี วี จะเริ่มปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป แล้วมันยังมีข้อมูลเพิ่มเติมมาให้เราวิเคราะห์กัน คือเขายังไม่บอกแผนงานหรอกว่าจะประกอบ อี วี รุ่นไหนในไทย แต่จากทางข่าวทิศทางข่าวเขาบอกว่ายังไม่ใช่แพลตฟอร์มใหม่ Neue Klasse และก็เทคโนโลยีไฟฟ้าระบบขับเคลื่อนเนี่ยครับยังเป็น generation ที่ ห้า อยู่ ถ้าดูจากบริบทนี้แล้วครับ แสดงว่า อี วี ที่จะประกอบในไทยเนี่ยมันก็เป็นรถที่เปิดตัวในปีนี้ หรือกำลังจะเปิดตัวเนี่ยครับยังไม่ใช่ Neue Klasse ยังไม่ใช่แพลตฟอร์มใหม่ที่จะนำไปใช้กับซีรีส์สามหรือว่า เอ็กซ์ สาม โฉมใหม่นะครับจากการวิเคราะห์ของผมเองก็มีโอกาสความเป็นไปได้นะ ถ้าบ้านเราจะประกอบ อี วี มันก็น่าจะเป็น เอส ยู วี ตัวเล็กที่ใช้พื้นฐานการพัฒนาเดียวกัน ก็ได้แชร์ต้นทุนการผลิตได้ Economy of Scale ด้วย อย่าง BMW iX สอง คันนี้นะครับ หรือ BMW iX หนึ่ง ที่ตอนนี้เมืองไทยยังไม่เปิดตัวยังไม่นำเข้ามาขายนะครับ รวมถึง Mini Countryman ครับ เหล่านี้ครับใช้แพลตฟอร์มเดียวกันใช้ระบบขับเคลื่อน อี วี เหมือนกันทั้งหมด ตอนนี้ขายในบางประเทศแล้ว แต่บ้านเราเนี่ยครับเจอกับ iX สอง คันนี้ก่อน เดี๋ยวมาลุ้นกันปีหน้า สอง พันยี่สิบห้า ว่าหวยจะไปออกที่ตัวไหนนะ ไอ เอ็กซ์ หนึ่ง ไอ เอ็กซ์ สอง หรือตัว Mini Countryman ขณะที่ Mid Size Sedan นะครับ อี วี อย่าง ไอ ห้า ก็ตัดทิ้งโอกาสนี้ไปไม่ได้ รออีกไม่นานครับ จะเห็น อี วี ของ BMW หรือว่าแบรนด์ Mini ประกอบในเมืองไทยที่โรงงานจังหวัดระยองแน่นอน กลับมาที่คันนี้ครับ BMW iX สอง ก็เป็น เอส ยู วี เล็กคู่นะ นั่นหมายถึงว่ามันจะเป็น เอส ยู วี ท้ายลาดสไตล์คูเป้ ต่างจากเลขตัวเดียวนะครับ พวก เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า พวกนี้จะเป็น เอส ยู วี ทรงกล่อง แล้วตามแนวทางของ BMW เนี่ย รถโมเดลหลักๆ อนุกรมหลักๆนี่ครับ จะต้องมาครบทุกขุมพลังนะ ไม่ว่าจะเป็นเบนซิน ดีเซล จะ mild hybrid หรือ plug-in hybrid รวมถึงต้องมี อี วี แทรกเพื่อเป็นทางเลือกอยู่ในรถยนต์รุ่นนั้นๆครับส่วนคันนี้ก็สอดคล้องกันมากับ BMW X สอง รหัสตัวถัง ยู สิบ ก็เป็น generation ที่ สอง ของ เอ็กซ์ สอง นะครับ ใครยังจำกันได้ปีที่แล้วเนี่ย ผมมีโอกาสไปลองขับที่ประเทศเยอรมนีมาแล้ว แต่ว่าคันนี้เพิ่งมาเจอครั้งแรกนะครับ อี วี iX สอง เนี่ย มาเจอครั้งแรกที่เมืองไทยจากการเปิดตัวต้นปีที่ผ่านมา แล้ววันนี้มีโอกาสได้มาลองรีวิวนะครับ ราคา สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำว่าเป็นรถนำเข้าทั้งคันมาจากประเทศเยอรมนีนะ รถ เอส ยู วี หลังคาท้ายลาดสไตล์คูเป้นะครับ แล้วนี่สีนี้ให้ทุกคนทายว่าสีอะไร ตอนแรกที่รับรถมาก็นึกว่าเป็นสีเทา Brooklyn Grey นะ ที่เห็นวิ่งกันเยอะกับรถ BMW ทุกวันนี้นะ แต่คันนี้ไม่ใช่สีเทาครับ คันนี้สีเขียวนะ เป็นสีเขียวพาสเทล สีเขียวตุ่นๆ เขาชื่อว่า Cape York Green ครับ สีเขียวนะ คันนี้สีเขียว ความโดดเด่นกระจังหน้าทรงไตคู่ขนาดกำลังดี แล้วก็ปิดทึบนะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ไม่ได้มีอากาศ flow ไหลผ่านไปเลยนะ ตามสไตล์รถ อี วี ครับ กล้องรอบคันแล้วก็มีเรดาร์ตรงนี้นะครับ รวมถึงจุดเด่นสวยๆของเขาครับ ไฟ Iconic Glow รอบๆกระจังตรงนี้เหมือนกับรุ่นพี่ตัวอื่นๆ ชุดไฟหน้าตัวพื้นฐาน BMW แอล อี ดี นะครับ แต่ก็มีระบบปรับสูงต่ำอัตโนมัติ ไล่เรียงกันมาครับ ตัวรถเนี่ยยาวประมาณ สี่จุดห้า เมตรกว่าๆเท่านั้นเอง ล้อลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วครับ ประกบยาง สองสี่ห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบ ได้ชุดคาลิเปอร์เบรกสีน้ำเงินมาด้วย หลังคาลาดเอียง แล้วก็มีชุด rack แบบนี้ครับ ก็เอาไว้ติดตั้งอุปกรณ์เสริม ใครจะวางเป็นกล่องอเนกประสงค์หรือเอาไว้จับจักรยานก็ได้นะครับ ตรงนี้เฟี้ยวๆเลยครับ อ่านี่มาตรงนี้กันหน่อย จุดชาร์จนะครับ เอ ซี ดี ซี รวมกันเป็น ซี ซี เอส Combo ทู นะฮะ ก็ตัว เอ ซี On Board Charger รองรับได้ถึง ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ส่วน ดี ซี เนี่ยรองรับได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ จากชุดแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ ห สิบหกจุดห้า กิโลวัตต์นะครับ วางอยู่บนพื้นห้องโดยสาร ถ้าเทียบกับรุ่นพี่อย่าง ไอ เอ็กซ์ สาม ความจุแบตเตอรี่ของ ไอ เอ็กซ์ สอง น้อยกว่า แล้วก็ใช้มอเตอร์ สอง ตัวขับเคลื่อนรถนะครับ ฉะนั้นก็ชัดเจนว่าตัว ไอ เอ็กซ์ สาม เนี่ยจะวิ่งได้ไกลกว่านะครับ จากการชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้ง ด้วยสเปคของแบตเตอรี่ ด้วยประสิทธิผลของมอเตอร์ตัวเดียวนะครับ คันนี้จะไปสายซิ่งสายสปอร์ตซะมากกว่า สะท้อนผ่านการออกแบบด้านท้าย เฟี้ยวๆ สวยงามแบบนี้เลยครับ ตัวชุดโคมไฟปูดนูนมีมิตินะครับ นี่มี emblem ชัดเจน xDrive สามสิบ นะ ตัว X นี่ก็หมายถึงขับเคลื่อนสี่ล้อ diffuser สีดำเงาข้างล่าง แล้วก็การเปิดประตูนะครับ เปิดฝาประตูท้ายทำแบบนี้ครับ เงียบเข้าไปครับ ตัวโลโก้ของ BMW นี่เปิดเข้ามา จริงๆ ตัวรถก็มีระบบ Kick Sensor เหมือนรถ BMW ทั่วไปนะครับ แต่อันนี้แสดงให้เห็นว่าการเปิดการปิดนะฮะ ต้องมาทำที่ฝาโลโก้แบบนี้อ่ะแต่เดี๋ยวโชว์ให้ดูก็ได้ครับอ่ะ Kick Sensor ทำงานไหมนี่ไฟแวบๆ เปิดขึ้นอย่างรวดเร็วเลย พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ดูมีความจุอยู่นะครับ เบาะนั่งแถวสองพับลงได้ก็สามารถเพิ่มพื้นที่ความจุเข้าไปได้อีก หรือว่าสามารถใส่วัตถุใส่ของยาวๆได้นะ แล้วก็ด้านหลังกับรถราคา สาม ล้านกว่าบาท ดูครับ สปอยเลอร์เพิ่มแรงกดตรงนี้ แต่ไม่มีใบปัดน้ำฝนหลังนะฮะ ไม่แน่ใจว่าถ้าขับขี่ตอนฝนหยุดตกใหม่ๆเนี่ย น้ำมันจะกระเซ็นขึ้นมาที่กระจกบานนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปลองครับ แล้วตำแหน่งเบาะนั่งคู่หน้าครับ ก็ดูกระชับกระทัดรัดดีทีเดียว แล้วก็ภาษาการออกแบบเราเริ่มคุ้นเคยมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นจอ Curve Display นะ แบ่งสัดส่วนครึ่งๆครับ ประมาณ สิบ นิ้ว สิบ นิ้วนะ ทัชสกรีนตรงกลาง แล้วก็จอแสดงผลหลังพวงมาลัยนะครับ ตัวคอนโซลกลางแบ่งเป็น สอง ชั้น คันเกียร์โยกๆ จอยสติ๊กไม่มีแล้วใช้เขี่ยเอา แล้วก็นี่มีกล่องเก็บของเล็กๆตรงนี้ ใครไม่รู้นี่นึกว่ามันทึบมัน fix นะครับกดเอาครับ เปิดได้ โอ้โห แต่เปิดให้สำหรับฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะ แต่ก็ไม่ได้ใส่อะไรได้เยอะแยะนะครับ วางบัตร วางเศษเหรียญอะไรได้ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ การเก็บของด้านใต้ตรงนี้ ช่อง ยู เอส บี ซี สอง จุด แล้วก็ Wireless Charger เขาชาร์จแบบนี้นะ วางพิงลงไปครับ แล้วก็มีตัวล็อกตรงนี้ ชาร์จเรียบร้อย ซึ่งการออกแบบรวมๆดูวัยรุ่นเลยครับ ลายกราฟิกแผงแดชบอร์ด และอย่างที่บอกนะครับ ใช้หนัง Alcantara นี่เดินด้ายด้วยตะเข็บสีน้ำเงิน เป็นหนึ่งในสีสำคัญของ M นะ แต่ที่สำคัญคือชุดเบาะครับ เบาะคู่หน้าได้เบาะ M มาด้วยครับ นี่เป็นชิ้นเดียวคล้ายๆ bucket seat แบบนี้นะ ตัวหมอนรองศีรษะกับพนักพิงเป็นชิ้นเดียวกัน มีโลโก้ M มาให้ด้วยครับ ก็โอบรับกระชับสรีระดีทีเดียว แล้วก็ฝั่งคนขับเนี่ยมันปรับได้เรื่องของ lumbar ด้านหลัง หรือว่าปีกด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วการปรับระดับตำแหน่งเบาะนั่ง ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งของคนขับเอง แล้วก็ของคนนั่งด้านหน้า เพียงแต่ฝั่งของคนขับเนี่ยมี Memory Seat นะครับ จดจำตำแหน่งแล้วก็บันทึกไว้ได้ สองตำแหน่งครับอ่าและยังได้ชุดเครื่องเสียงของ Harman Kardon นะครับ ตัวระบบปฏิบัติการของ BMW iX สอง เนี่ยใช้ โอ เอส เก้า แล้วนะ เป็นระบบปฏิบัติการที่ใหม่ที่สุดของ บี เอ็ม ตอนนี้ครับ ก็สั่งงานง่ายใช้งานสะดวกครับ พร้อมกับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วย แล้วพอเป็น โอ เอส เก้า เนี่ย BMW เขาใส่เกมมาให้เล่นในรถได้เลยครับ เรียกว่าเกมคอนโซลก็ back to the basic ครับ กลับมาสู่พื้นฐานแสดงผลผ่านหน้าจอกลาง สิบ นิ้วกว่าๆตรงนี้ แล้วก็ใช้มือถือของเราเนี่ยเป็นจอยสติ๊กครับ คอยบังคับควบคุม แล้วอีกฟังก์ชันหนึ่งเท่ๆเลยครับ เป็นกิมมิคขำๆที่ใส่มาด้วยนะครับ นี่ตัว Interior Camera เขามี กล้องตรงนี้ครับ คอยตรวจจับจริงๆ มันเริ่มมาจากเรื่องความปลอดภัย ตรวจจับสายตา ตรวจจับอาการของคนขับก่อนนะครับ แต่ไหนๆก็มีกล้องตัวนี้แล้วพัฒนามาครับ เอาไว้ถ่ายรูปขำๆแบบนี้ได้เลยดูนะ แค่ผมยิ้มนี่เดี๋ยวเขาก็ถ่ายนะครับ <laughs> แล้วเขาก็จะเก็บไว้ในแกลเลอรี่นะ เราก็มาสแกนโหลดได้ ข้างๆผมนี่ตากล้องนะครับ น้องอุ้มครับ อ่ะ ยิ้มอีกทีสิ สวัสดีครับ โอ้โห ถ่ายอย่างรัว ถ่ายอย่างรัว ก็สนุกสนานดีนะครับ ภายใต้ฟังก์ชัน Infotainment ใหม่ๆ ของ BMW กับระบบปฏิบัติการ โอ เอส เก้า ครับ มาลองนั่งเป็นผู้โดยสารแถวหลังกันก่อนนะครับ ถือเป็นจุดที่หลายคนกังวลหรือว่าอยากทราบครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัว iX สอง หลังคาท้ายลาดด้วยซ้ำนะ พื้นที่จะเหลือขนาดไหน ก็เนี่ยเหลือประมาณนี้นะครับ legroom อันนี้เบาะคู่หน้าเนี่ยปรับให้เหมือนมีคนขับเป็นตำแหน่งการขับจริงของผู้ขับเลยนะครับ แล้วก็ headroom เหลือประมาณนี้ครับ คือคันนี้ดันทะลึ่งติดหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof มาให้ด้วย ทำให้เขาต้องมีพื้นที่นะครับ ตัวหลังคาเนี่ยเพิ่มเข้ามาในการเก็บเฉดเก็บอะไรต่างๆ มาเดี๋ยวลองเปิดเฉดหลังคาดูนะครับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะ ก็เนี่ยเหลือประมาณนี้ครับ เพดานหลังคาเบาะหนังนะครับ เป็นหนังสังเคราะห์สลับกับ Alcantara แล้วก็พับเก็บพับลงได้นะ จริงๆถ้านั่งชันๆแบบนี้นะ แล้วก็ปรับลงไปได้นิดนึงนะครับ แต่ถ้าปล่อยระดับนี้มันจะชันเกินไปนะผมว่า ปรับพับได้นะครับ ด้านหลังเนี่ยสามที่นั่ง ถ้าไม่มีคนนั่งตรงกลางก็ดึงมาเป็นที่เท้าแขนเป็นที่วางแก้วน้ำได้นะครับ แล้วก็นี่ให้ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังมาด้วย พร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี ซี ครับ นี่ครับ ลองขับจริง BMW iX2 เอส ยู วี น้องเล็กพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำราคาอีกที สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นำเข้าทั้งคันมาจากประเทศเยอรมนี feeling นี้ต้องบอกว่าต่างกันไปจากค่ายอื่นๆนะ คือได้มอเตอร์ สอง ตัวด้วยตัวหน้าตัวหลังขับเคลื่อน สี่ ล้อ setting ช่วงล่างมาแบบนี้ ล้อลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วเนี่ยครับ คือถ้าเทียบกับแบรนด์จีนต้องบอกว่าต่างกันพอสมควรเรื่องความหนักแน่น เรื่องความหนึบหรือว่า dynamic การควบคุมรถอะไรต่างๆ แต่เอาละถ้าขับความเร็วต่ำๆขับช้าๆในเมืองนะครับพวงมาลัยค่อนข้างมีน้ำหนักเบา แล้วก็อาจจะเบามือไปนิดด้วย แต่มันก็จะแปรผันไปตามความเร็วนะครับ ความเร็วสูงขึ้นก็หน่วงมากขึ้น หรือว่าโหมดการขับขี่อะไรก็สุดแล้วแต่ คันนี้ default นะครับ หลังจากสตาร์ทระบบขึ้นมา สตาร์ทระบบขับเคลื่อนเข้ามาเนี่ย เขาจะเข้าไปที่โหมด Personal จริงๆ default ตรงนี้ก็เลือกได้นะครับ โหมด Sport หนึบแน่นขึ้นมาหน่อย อ้อ คันนี้ได้ช่วงล่างแบบ Adaptive M ด้วยนะครับ Vary แปรผันตามการขับขี่ แต่เราเลือกปรับเองไม่ได้นะ คือมันก็จะแปรผันไปตามโหมด หรือว่าลักษณะการขับขี่ของเรา เป็นฟังก์ชันมาตรฐานที่ใส่มารวมกับค่าตัวรถเลย ไม่ต้องไปจ่ายตังค์เพิ่ม ไม่ต้องไปโอนเงินเพื่อให้เขาปลดระบบอะไรนะ เดี๋ยวนี้ BMW เขาก็มีแนวคิดอะไรแปลกๆแบบนี้ครับ ใครอยากได้ฟังก์ชันการขับขี่เพิ่มเติม ไปปลดล็อกเอา ไปซื้อเพิ่มผ่านระบบออนไลน์นะ แต่คันนี้ได้ M Adaptive ช่วงล่างแปรผันปรับมาให้เลยหนึบๆแน่นๆ แต่นั่นแหละครับ รถยุโรปราคา สาม ล้านกว่า ไปเทียบกับรถจีนราคาล้านกว่าบาทเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเทียบสมรรถนะกันตรงๆ แต่จะให้คุณผู้ชมเห็นภาพว่า คือแบรนด์จีนอะมาเขาทำได้ก็จริง จะเอามอเตอร์กี่ตัว จะเอาพละกำลังเท่าไหร่ ประสิทธิผลยังไง อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแข่งกันต่ำนะ ต่ำกว่า สี่ วินาที แต่ตำราของยุโรปเขาเนี่ยครับเขามี segment เขามีโปรโตคอลอยู่ พละกำลังเซตไว้ สามร้อย แรงม้าก็พอ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เนี่ย ห้า วินาทีกว่าๆ ก็เหลือเฟือ เหลือกินเหลือใช้แล้ว แต่ถ้าต่อไปอยากได้เวอร์ชันที่แรงกว่านี้ก็ค่อยว่ากัน แต่สิ่งที่ต้องทำใจกับ BMW สำหรับโหมดการขับขี่ยุคใหม่เขาเนี่ยครับ เขาไม่มี Sport Sport Plus หรือว่า Eco ให้เลือกแล้ว ยิ่งถ้าเป็น อี วี เนี่ยเขาจะไปสายทางอารมณ์ซะมากกว่านะ อย่างที่บอก Default ของผมมาเป็น Personal ปรับเลือกเป็นโหมดสปอร์ตได้หนึบขึ้นแน่นขึ้นนะครับ อัตราเร่งตอบสนองดีขึ้น หรือจะไปโหมดแบบล้ำๆ Expressive <laughs> นี่ Expressive หลังคานะครับ ตัวเฉดเนี่ยเปิดให้เลยนะ อารมณ์อะไรต่างๆ เสียงฟังดีๆครับ เวลาเร่งขึ้นมาเนี่ยมันจะมี iconic sound ของ Hans Zimmer ที่มาช่วยแต่งเป็นเสียงสังเคราะห์นะครับ ขับออกมาทางลำโพงของ Harman Kardon เนี่ยนะฮะ เพิ่มความเร้าใจอะไรต่างๆ อันนี้เป็นโหมดการขับขี่ยุคใหม่ของ BMW เขา คือเมื่อก่อนอยากจะขับสบายๆ normal หรืออยากเอาเร้าอารมณ์มากขึ้นก็มีแค่สปอร์ต หรือเต็มที่ก็ไป Sport Plus แค่นั้นใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้ไอ้โหมดแบบนั้นไม่มีแล้วสำหรับ อี วี นะ เขาจะมาเน้นพวกนี้ซะมากกว่าพวกแสงสีเสียงนะครับ แต่ถ้าจะเอาประหยัดก็มีโหมด Efficient นะครับ นี่ได้ระยะทางวิ่งเพิ่มเข้ามาเลย หรือโหมด Relax จริงๆ ถ้าโหมด Relax เนี่ย ผมเคยไปลองกับตัว ไอ เอ็กซ์ หนึ่ง ที่เยอรมนี กด Relax เข้าไปเนี่ยนะครับ เบาะเป็นระบบนวดเข้ามาเลยนะ แต่บังเอิญคันนี้ไม่มีระบบนวดมาให้นะ ก็หลากหลายฟังก์ชัน หลากหลายทางเลือกแบบนี้นะครับ Digital Art นี่ล้ำๆครับ แต่ไอฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาใหม่เพิ่มความเร้าใจนะครับ ไม่ต้องไปเลือกโหมดให้มันยุ่งยาก เขามีทางลัดครับ วาร์ปไปสู่ประตูทะลุมิติ โหมด Boost ครับ เป็น Paddle Shift อยู่หลังพวงมาลัยนะครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนเกียร์นะ เป็นเรื่องของการขับขี่ เรื่องของการตอบสนองล้วนๆนะครับ เขาจะเตรียมแรงม้าแรงบิดเอาไว้ที่maximum เลยครับ เรากดไป มีเวลา สิบ วินาทีครับ กระทืบคันเร่งไปครับ พลังมาเต็มครับ วาร์ปของแท้ ก็ในภาพรวมการขับขี่ BMW iX สอง หนึบแน่นนะครับ ถ้าเทียบกับตัว ไอ เอ็กซ์ สาม รุ่นพี่นั่นจะออกแนวนวลเนียน ตุ๋มติ๋มกว่า จริงๆก็ขับดีนั่งสบาย แต่คันนี้บอกเลยว่าอาจจะเกิดมาสำหรับขับรถคนเดียวเดินทาง สอง คนอะไรประมาณนั้นนะครับ ขับสนุกคล่องแคล่วในเมืองอ๋อแล้วก็ระยะทางการวิ่งเนี่ยจากชุดแพ็คแบตเตอรี่ หกสิบหกจุดห้า กิโลวัตต์อาวเนี่ย ถ้าตามตัวเลขที่ BMW เคลมไว้นะครับ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี เนี่ยวิ่งได้ สี่ร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร แล้วเมื่อเช้าผมรับรถมาเนี่ยครับ ชาร์จไฟเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าจอแสดงผลอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเอง ก็ชัดเจนนะครับ ใครอยากได้รถครอบครัวนั่งกันไป สี่ คนสบายๆ ระยะทางวิ่งไกลกว่า อันนี้ก็มาจากชุดแพ็คแบตเตอรี่ที่ความจุมากกว่า แล้วก็ใช้มอเตอร์ตัวเดียวนะครับ แต่คันนี้สปอร์ตจี๊ดจ๊าดกว่า การขับขี่มุทะลุดุดัน แต่นั่นแหละครับ ระยะทางการวิ่งก็สั้นลงไปด้วย ขับขี่จริงเนี่ยผมว่าอาจจะได้เกือบเกือบสี่ร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเอง ซึ่งก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานในเมืองครับ ใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าจะใช้ออกเดินทางต่างจังหวัด อันนี้ต้องเริ่มวางแผนการชาร์จดีๆแล้วครับ